กิยู ครูบอยจะพูดกงยูกงยูตลอดเลยครับเนี่ยกงยูนี่เป็นดาราเกาหลีนะครับที่หล่อมากคลาสสิกนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นพี่ก้องสหรัฐนะครับ นี่กิยู <coughs> อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมา ตรงกางเกง แล้วก็ตรงก้นของเขา จบ ปั๊บอย่างนี้เลยนะครับ เขากำลังนั่งอยู่ นั่งเหมือนน้องแอ้ครับ น้องหยกเพิ่งมาเดี๋ยวน้องหยกค่อย ดูย้อนหลังได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการเริ่มแต่ตอนแรกๆนะครับ ตรงตัวเนี้ยไม่ค่อยยากเลย นะครับ แต่มันจะไปนานตรงลายเสื้อคลุมนะครับ โอเคผ่านไปแล้วสี่สิบนาทีนะครับ โอเคอ่ะต่อกันเลยนะครับ ต่อกันที่ที่ปลาย เขาเรียกว่าอะไรจุดกึ่งกลางของฝ่าเท้าเนี่ยนะครับตรงนี้นะ นี่ ขึ้นมา เป็นหน้าแข้ง อ่ะแบบนี้ แล้วก็ลากมา โอเค แบบนี้นะครับ น้องโยกน้องเพชรตื่นหรือยังครับ เมื่อวานน้องเดี๋ยวเก็บคลิปเมื่อวานให้น้องเพชรได้ดูเลยนะครับเป็นภาพสิ่งของ นะครับ มีมีแก้วน้ำมีชามก๋วยเตี๋ยว นะครับ โอเคต่อไปเลยนะครับก็จะมี เส้นตรงนี้นิดนึง น้องดกน้องหยกดูหรือเปล่าเอ่ยดาบพิฆาตอสูร โอเค แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ ต่อไปว่าเท้าทีนี้เท้าสองข้าง ระมัดระวังจะต้องเท่ากันนะครับ จะต้องเท่ากัน แล้วก็พื้นรองเท้า หนึ่ง โอเค หยกครับเย่เย่โอเคหยกก็ชอบนะครับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่นะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะ มันจะมีช่วงความรุนแรงนะครับ ในตอนที่ เด็กๆกลุ่มนี้หน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยเขา เขาเอ่อ เขาไปปราบอสูรล่าอสูรกันนะครับซึ่งตรงนั้นมันก็จะแสดงถึงความรุนแรงหน่อยแต่ว่าสิ่งที่ แง่มุมที่ครูอยากจะให้เด็กๆได้สัมผัสและได้ศึกษาเรียนรู้ในวัยของเรานะครับก็คือ ที่มาที่ไปของตัวละครว่าทำไมเขาต้องฝึกวิชาอย่างเข้มแข็ง ทำไมเขาต้องอยู่เวลาเขาอยู่กับเพื่อน นะครับ เวลาเขาอยู่กับเพื่อนคน ลักษณะนิสัยแบบไหนที่เราจะต้อง เอ่ออยู่ด้วยกัน การ์ตูนนี่ก็เป็นแบบอย่างเหมือนเป็นนิทานนิทานนะครับเป็นแบบอย่างเรื่องของ ชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ เขาก็จะแต่งจากเรื่อง เรื่องราวนะครับ อ่าต่อไปผม เช่นเรามีลักษณะแบบนี้เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะครับเป็นลักษณะนิสัย นะครับ เรามี เรามี เราแสดงออกในนิเรื่องนิสัยแบบนี้เพื่อนเราจะชอบไหมนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะถูกแต่งเป็นเรื่องราวแต่งเป็นนิทานนะครับตอนนี้ผมกำลังวาดผมข้างหลังอันนี้คือผมเส้นหลักนะครับจะยาวๆหน่อยจะใหญ่ๆหน่อย นี่นะครับแล้วก็โค้งมา แบบนี้ โอเค แจ๋วแจ๋วทรงผมเท่มาก อยากจะไว้ทรงผมแบบนี้บ้างจัง แต่หน้าไม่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 รับเลยครับ โอเค อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> นะครับแล้วก็ที่มาที่ไปกว่าจะมาฝึกวิชาเนี่ยเขาก็ต้องมีความตั้งใจเหมือนเรากำลัง เอ่อ กำลังฝึกอยู่ตรงนี้อยู่ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเหมือนเด็กๆกลุ่มนี้กำลังฝึกวิชา เขาก็จะ เขาก็จะเป็นไงครับ เป็นคนที่มีวิชาที่เก่งเป็นคนที่เก่งนะครับ ในด้านของที่เขาฝึกนั้นๆโอเคเราจะมาแรงเงาผมด้วยวันนี้แถม ข้อจริงภาพนี้ถือว่าเสร็จละ นะครับแต่วันนี้ครูบอยก็จะ มาแรงเงาผมนิดนึงเพราะว่าที่ผ่านมาความจริงก็มีช่วงเงาที่แรงเงาผมนะครับ แต่เผอิญว่า เนื่องจากว่าเวลาที่ค่อนข้างยาวครูก็เลยตัดตัดบทเรียนไปก่อนนะครับ แล้วก็ วันนี้พอดีเสร็จเร็วนิดนึงประมาณสี่สิบนาที เวลช่วงเวลาเท่ากับ เท่ากับ ใครเอ่ยที่เราวาดตอนแรก เซนิสึเลย นะครับครูก็จะแถมในเรื่องของการวาดภาพแรงเงานะครับ โอเค คุณเอสมาแล้วนะครับสวัสดีคุณเอสนะครับ สวัสดีคุณเอสคุณธนากรนะครับเป็นเพื่อนรักของผมเองนะครับ อยู่สมัยปีปีหนึ่งปีสี่นะครับ เราจะ เราจะรักกันนะครับเพราะว่าเราจะไม่เลิกคบกันเพราะเรามีความลับ ความลับกันเยอะนะครับเราจะไม่เลิกคบกันนะครับ โอเค นี่ครับเราก็จะแรงเงาสังเกตนะครับในจุดที่ ไม่ที่ที่แสงสัมผัสน้อย ตรงนั้นจะมืดนะครับ นะครับ ตรงนั้นจะมืดหรือ แสงจะน้อยนั่นเองนะครับเนี่ยครูก็จะวาดไปเรียงเส้นให้เป็นแนวแนวแรกเนี่ยเท่ากับแนวแรกที่เราวาดมานะครับ ขนานไปเรื่อยๆเป็นแรงเงานะครับ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็จะได้ภาพที่สวยงามแต่ถ้าเรารีบเนี่ย มันก็จะ ต้องมาลบ อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งมันจะเสียเวลามากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราช้าๆ แต่เรา ค่อยๆไปเนี่ย จะง่ายกว่านะครับ และภาพจะสวยมากด้วย เห็นไหมฮะไม่ต้องเลยเส้นนี่คือนี่คือส่วนที่ที่แรงเงา ตรงนี้บ้าง โอเค นะฮะค่อยๆไปนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับทุกคน โอเค อ่าต่อไปตรงนี้นะครับ ลากจากเส้นเดิมลงมานี่เลย โอเค อ่ะจากเส้นจากข้างๆบ้างนะครับ โอเคหยกเป็นเด็กดีนะครับไม่ไม่ดื้อกับแม่ต่ายนะครับ คุณพ่อเบียร์ก็ไปทำงานเนาะ น้องหยกก็ช่วยดูแลน้องดูแลแม่นะครับ โอเค เวลาน้องหยกได้เรียนออนไลน์ไหมครับที่สารศาสตร์มีหรือไม่เอ่ย เรียนออนไลน์ มีไหมครับเริ่มเรียนกันหรือยังเอ่ย เห็นโรงเรียนวารีเรียนแล้วเรยินาก็เรียนนะครับ เรยินาก็เรียน เนี่ยครับคือเรามีสีผม สีผมสีหลัก สีหลักก็คือในส่วนที่ไว้ไม่ระบายนะครับ กับส่วนที่ไว้กำลังระบายอยู่ตรงเนี้ยก็คือ เป็นจุดที่แสงสัมผัสน้อยนะครับ นี่ นะครับ โอเค โอเค ครูใบหนูไม่แรงเงาได้เลยค่ะ หนูไม่แรงเงาได้เลยเอาเป็นลายเส้นก็ได้ เฉพาะวันนี้ครูแถมให้บดาย เนาะแต่ว่า แถมให้ดูทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างว่าถ้าเรามีการแรงเงาในภาพเราจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เด็กๆก็ไม่แรงเงาก็ได้เป็นลายเส้นเฉยๆก็จบเรียบร้อยละ นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวคุณจะแรงเงาไปนะครับเรื่อยๆลายเส้นสวยมากนะครับ ทั้งหล่อทั้งเท่เนาะครับคุณแม่เนาะตัวนี้เท่มาก กิยูนะครับเท่มากๆเลย โอเค อ้าวนี่นะครับ โอ้โหคราวนี้ระบาย แรงเงาหนักมากเลยเดี๋ยวครูบอยจะทิ้งท้ายไว้ที่การแรงเงา ในช่วงสุดท้ายตรงนี้แล้วก็ เราก็จะไปพักผ่อนละเด็กๆหลายคนถึงเวลาเที่ยงพอดีก็คงรับประทานอาหารเตรียมตัวที่จะเรียนออนไลน์นะครับ บางโรงเรียนบ่ายโมงนะครับ มีเวลาถ้ารับประทานอาหารหนึ่งชั่วโมงนะครับ อุ้ยแมลงวันแมลงทูนี่ เราอาบน้ำแล้วนะ นะครับ เอาค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิด ให้มันก็ตอมเนาะ แมลงวันเนี่ยนะครับ อ่ะสุดท้ายละคือผมข้างใน ส่วนใครที่ อ่าเพิ่งมาใหม่นะครับก็ ย้อนกลับไปดูคลิปแรกได้เลยนะครับคลิปแรกที่ครูกำลังเริ่มในช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับครูก็จะบันทึกไว้เป็น อะไรเอ่ยเป็นคลิปนะครับ โอเค ใกล้ละใกล้ละใกล้ละความน้อยความน้อย สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับวันนี้ เมษาสิบห้าเมษายนนะครับ โอเค อีกนิดเดียว โอ้โห แรงเงาหนักมาก โอ้ ห้าสี่สามสองหนึ่ง เรียบร้อยเห็นไหมครับ โอ้โห นี่นะครับ ดูกันชัดๆไปเลยนี่คือ กิยูนะครับ หัวหน้า เสาหลักของบ้านวารีนะครับครับผมยินดีครับคุณแม่ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็เราได้เรียนรู้กันนะครับในเรื่องของการวาดกิยูนะครับทั้งลายเส้นนะครับวันนี้ช่วงช่วงท้ายมีแถมการแรงเงาผมด้วยนะครับการลงน้ำหนักเงานะครับก็อ่าหนึ่งชั่วโมงเออห้าสิบนาทีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณลูกๆนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับก็เดี๋ยวสำหรับพรุ่งนี้ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงเช่นเดิมนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับสวัสดีครับผมหนูระบายสีน้ำเนวิโกเนเนวิโกเสร็จแล้วขอดูหน่อยอยากเห็น โอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณคุณแม่น้องตุลน้องเตย่านะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ